เอ้ยพี่จู่ๆหนูก็ blank อ่ะขอโทษ มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ที่เป็น member ที่บุกจู่โจมผมก่อนในงานจับมือนะฮะ ไม่ไม่ใช่คุณไข่บอกได้เลยว่ายาวครับยาว มีใบที่สองใบที่สามใบที่สี่นะฮะ สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับช่องโอตะแมนนะครับ และวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการกลับมานั่งคุยหน้ากล้องในรอบหลายเดือนมากๆเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของงานจับมือวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับเนื่องจากว่าในงานจับมือล่าสุดนี้นะครับผมก็มีโอกาสได้ไปจับมือกว่าเกือบ หกสิบ ใบนะฮะก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาประสบการณ์บางอย่างเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับใครที่แวบเข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะฮะแล้วก็อาจจะยังไม่ใช่แฟนคลับ บี เอ็น เค หรือว่าไม่ใช่แฟนคลับไอดอลนะครับผมก็จะขออนุญาต recap นะครับหรือว่าพูดถึงงานจับมือคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับงานจับมือเนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของวง สี่สิบแปด Group นะครับหรือว่าวง BNK สี่สิบแปด นั่นเองก็จะประมาณงาน fan meet นะฮะที่ให้เหล่าแฟนคลับนะครับที่ชื่นชอบในตัวศิลปินหรือชื่นชอบในน้องๆเนี่ยมีพื้นที่หรือว่ามีโอกาสในการเข้ามาพบปะพูดคุยกันได้นะครับผ่านสิ่งที่เรียกว่าบัตรจับมือนะครับโดยบัตรหนึ่งใบเนี่ยมีเวลาในการพูดคุยประมาณ แปด วินาทีนะฮะในตอนนี้เนาะหรือว่าใครอยากจะคุยเยอะนะครับก็เอาไปรวมกันที่เรียกว่ารวมแบบรอบพิเศษได้นะฮะคุณก็จะสามารถพูดคุยกับไอดอลศิลปินที่คุณชื่นชอบได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นโมเดลหนึ่งที่น่าสนใจของวง โฟร์ Group นะครับทั้งญี่ปุ่นในไทยและก็วงน้องสาวที่กระจายออกไปทั่วโลกนะฮะเพราะว่าลองนึกภาพนะครับที่เรามีศิลปินที่ชื่นชอบแล้วเราก็สามารถไปหาเขาได้ไปจับมือเขาได้แล้วก็ไปพูดคุยกับเขาได้ก็ดูจะเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับส่วนในงานจับมือที่ผมกำลังจะพูดถึงครั้งนี้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างพิเศษสำหรับผมนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าโอตะแมนเนี่ยเคยไปงานจับมือมาแล้วก็ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็เคยจับมาหลายรูปแบบแล้วนะครับทั้งจับแบบธรรมดาแปดวินะครับหรือว่าจะรวมแบบพิเศษไปเลยห้าสิบใบแล้วก็ไปจับตาหวานคนเดียวอะไรเงี้ยก็เคยจับมานะครับหรือว่าอย่างตอนนั้นนะครับผมก็มีโอชิหลายคนใช่ไหมครับผมก็เคยทำภารกิจในการไปลองจับมือโอชิทุกคนของตัวเองดูนะครับก็ได้จับมาแล้วนะฮะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยก็จะต่างออกไปนะครับผมมีความรู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยผมอยากจะลองส่องโลกใบเดิมนะครับด้วยมุมมองใหม่ๆนะฮะทำยังไงนะครับโดยการที่ผมเนี่ยอยากจะไปลองจับ member หลายๆคนที่ผมยังไม่เคยไปจับมือเขามาก่อนนะฮะแล้วก็อาจจะเป็น member ที่มีแถวในเลนจับมือเนี่ยอาจจะไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไปนะครับจะได้สามารถจับได้หลายๆคนเนาะและการไปจับ member หรือว่าไอดอลหลายๆคนที่ผมยังไม่เคยจับมาก่อนนี่แหละครับก็เลยกลายมาเป็นหัวข้อคลิปในวันนี้นะฮะนั่นก็คือเจ็ดเรื่องที่จะได้เจอเมื่อคุณไปจับมือไอดอลที่คุณไม่เคยจับมาก่อนนะครับแต่อันนี้ก็คงต้องบอกก่อนนะครับอย่าง บี เอ็น เค เนี่ยมันก็มีอยู่ในไทยมาสามปีกว่าแล้วนะครับผมคิดว่าการจับคล้ายๆผมเนี่ยมันก็คงมีหลายคนเคยทำไปแล้วแหละนะครับยังไงคนที่เคยทำแบบนี้แล้วเคยจับ member หลายๆคนแล้วเนี่ยมาฟังคลิปผมก็ถือว่า มาลองฟังในเวอร์ชันผมดูแล้วกันนะครับว่าผมจะเรียบเรียงมันยังไงนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่เคยไปงานจับมือหรือว่าใครที่ยังไม่เคยออกจาก safe zone ตัวเองนะครับแล้วไปลองจับคนอื่นดูนะครับก็อาจจะเริ่มต้นที่มาดูคลิปของผมก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังว่าการได้มีโอกาสไปจับ member หลายๆคนเนี่ยส่วนใหญ่ในรอบนี้เนี่ยผมไม่เคยจับเขามาก่อนนะครับมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างและเราจะได้พบเจอกับเรื่องอะไรอีกบ้างนะฮะในครั้งนี้เนี่ยก็มี member หลายๆคนนะครับที่ผมได้ไปลองจับเขาดูเป็นครั้งแรกนะฮะอย่างเช่นน้องมินมินนะครับน้องพาขวัญน้องจ๋าน้องไข่มุกน้องมิวนิกน้องปันน้องขมิ้นแล้วก็แบมบูแล้วก็จะมีการจับ member ที่เคยจับแล้วบางคนนะครับโดยการไปพูดคุยบางเรื่องที่อยากจะไปหาน้องอะเนาะอย่างเช่นน้องไมค์ปูเป้แล้วก็โมบายก็คงจะประมาณนี้นะครับที่นึกออกอ่ะทีนี้เราไปดูกันเลยนะครับว่าในการที่เราไปจับมือกับคนที่เราไม่เคยจับมาก่อนเนี่ยเราจะได้เจออะไรบ้างนะครับส่วน detail ว่าผมไปจับ member แต่ละคนที่ผมพูดชื่อเมื่อกี้ไปเนี่ยแล้วไปคุยเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวยังไงผมจะไปพูดที่ท้ายๆคลิปอีกทีแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเจ็ดเรื่องนั้นจะมีอะไรบ้างนั้นก็ไปฟังกันเลยครับผม หนึ่ง ครั้งแรกแน่นอนนะครับว่าในการที่เราไปจับ member ที่เราไม่เคยจับมาก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นครั้งแรกใช่ไหมครับทีนี้ไอ้ครั้งแรกเนี่ยบทสนทนานะฮะก็จะเริ่มแบ่งออกเป็นสองทางใหญ่ๆทันทีเลยนะครับว่าเอ๊ะถ้าเรามีบัตรจับมือใบเดียวเนี่ยนะครับแล้วมีเวลาแปดวิเนี่ยระหว่างพูดโดยที่แนะนำตัวด้วยกับสองไม่ต้องแนะนำตัวให้กำลังใจไปเลยเราจะเลือกแบบไหนดีนะฮะถ้าเป็นคุณจะเลือกแบบไหนครับเพราะว่าอย่างรูปแบบที่หนึ่งเนี่ยแนะนำตัวมันก็ดีนะฮะจะได้เป็นการสร้างเอกลักษณ์หรือว่าสร้างจุดจดจำในรูปแบบของตัวเองไปเลยนะครับว่าเอ้ยพี่ชื่ออันนี้นี่นี่นะครับเพิ่งมาหาเป็นครั้งแรกอะไรแบบนี้นะครับหรือว่าอาจจะชื่อ
Ophu vuẹn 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 ẹnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbemu ugbem osas.
แต่มันก็จะมีข้อเสียนะครับว่าบางครั้งเนี่ยแค่พูดถึงชื่อตัวเองนะฮะก็กินเวลาไปแล้วกว่า สองถึงสาม วินะครับ สี่ถึงห้า วิไปแล้วก็มีนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแน่นอนว่าตัวน้องๆไอดอลนะครับก็จะเจอคนค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นการจะให้พูดชื่อออกมาแล้วน้องจำได้เนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับเว้นแต่ว่าเราตั้งใจจะจับสองใบนะครับใบแรกบอกชื่อแล้วอีกใบหนึ่งค่อยมาพูดต่ออะไรก็ว่าไปเนาะกับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็อย่ากระนั้นเลยนะครับมีบัตรใบเดียวมีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะฮะไม่ต้องสนใจก็ได้ว่าเราเป็นใครนะฮะเราเป็นโนวันไปเลยนะครับพูดสิ่งที่เราอยากพูดกับน้องไปเลยนะฮะสิ่งที่สื่อสารให้กับน้องไปเลยนะครับข้อดีนะครับก็คือเราก็จะได้สื่อสารในเวลาแปดวิของเราเนี่ยอย่างเต็มที่นะฮะไม่ได้จ่ายเวลาให้กับการแนะนำตัวเนาะซึ่งส่วนใหญ่โอตาแมนก็จะใช้วิธีนี้นะครับในการพูดก็คือคิดว่าไม่ต้องซีเรียสหรอกเลยครับว่าเราจะเป็นใครนะฮะเราเป็นโนวันไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าใจความของการจับมือเนี่ยมันคือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผมว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับชื่อก็วางไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่ามีใบเดียวนะก็จะเลือกให้กำลังใจไปก่อนดีกว่านะฮะแล้วคุณล่ะครับถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะเลือกแบบไหนนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกเนาะสอง ความต่างโอชิและไม่ใช่โอชิเท่าที่โอตาแมนแอบสังเกตมานะครับจะค้นพบนัยยะความสัมพันธ์เล็กๆบางอย่างนะฮะระหว่างคนที่มีเมนนะครับหรือว่ามีคนที่ชอบที่สุดนะครับหรือมีคามิโอชินั่นเองนะครับจะรู้สึกว่าแฟนคลับนะครับกับคามิของเขาเนี่ย จะมีจุดเชื่อมโยงบางอย่างนะครับที่ดึงดูดเข้าหากันนะครับหรือจะพูดได้เป็นภาษาเข้าใจง่ายนะครับนั่นก็จะเป็นเรื่องของเคมีที่เข้ากันได้นั่นเองนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะไปมีอิทธิพลต่อลักษณะของแฟนคลับของ member คนนั้นๆด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าเราไปยังเลนปูเป้นะฮะผมก็จะรู้สึกได้ถึงความ create บางอย่างนะครับความสร้างสรรค์อาจจะเห็นผ่านงานบ้างผ่านอะไรบ้างนะฮะหรือถ้าเราไปเลนของน้ำหนึ่งมิลินนะครับเราก็จะค้นพบ fangirl ที่ถือว่าเยอะกว่าปกติแต่ผู้ชายเขาก็มีเยอะเหมือนกันนะหรือว่าอย่างเลนตาหวานนะครับเราอาจจะเจอแฟนคลับบางคนที่ดูดีดๆนิดหน่อยเหมือนกับตาหวานอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งประสบการณ์ตรงนี้นะครับจากการที่ผมได้มีโอกาสเข้าไปต่อแถวของหลายๆ member นะฮะมันทำให้ผมได้แอบเห็นบรรยากาศความแตกต่างกันเล็กน้อยของแฟนคลับ member แต่ละคนนะครับที่จะแผ่รังสีออกมานะฮะว่าเออรู้สึกว่าตัว member ก็สะท้อนแฟนคลับแฟนคลับก็สะท้อน member นะฮะอันนี้คือบรรยากาศเรื่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับก็จะไปมีผลต่อประเด็นที่จะคุยกันด้วยนะฮะเพราะอย่างการที่เราไปคุยกับโอชิของเราใช่ไหมครับเรามีเคมีบางอย่างที่เหมือนกันเนี่ยบางครั้งนะครับเราอาจจะไม่ต้องคิดเรื่องไปคุยก็ได้นะฮะเพราะว่าพอคนมันเคมีตรงกันนะครับพอเริ่มพูดขึ้นมาหนึ่งครั้งนะฮะมันก็จะสามารถคุยต่อกันไปได้เองนะครับจากการที่มีนิสัยคล้ายๆกันนะครับนึกออกไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าการที่ผมไปผจญภัยในการลองจับ member หลายๆคนที่ไม่ใช่โอชิเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้รู้จริงๆว่าเอ้ย member คนนี้จริงๆเขาเป็นคนแบบไหนมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีเนี่ยเราก็จะคาดการณ์เคมีของ member เขาไม่ออกนะฮะแต่จริงๆจะมองว่าเป็นความสนุกก็ได้เหมือนกันนะครับมันก็คือการที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรได้เลยว่าเราจะเจอกับอะไรนะฮะอาจจะเกิดการสนทนาที่น่าสนใจขึ้นก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างการที่ผมไปจับกับตาหวานนะครับจำนวน ยี่สิบห้า ใบในรอบพิเศษนะฮะต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยผมไม่ได้เตรียมเรื่องคุยไว้เลยนะครับจะแตกต่างจากครั้งนู้นห้าสิบใบนะฮะที่ผมมีการเตรียมเรื่องไว้นะครับมีการซ้อมพูดด้วยว่าแบบว่าเวลาจะเกินไหมนะฮะแต่ครั้งนี้ก็คือแบบว่ามาลองคุยหน้างานเลยไม่ได้คิดเลย blank ๆนะฮะแล้วก็คุยไปนะฮะปรากฏว่าอาจจะด้วยความที่เราคามิกันนิสัยคล้ายๆกันนะครับเราถูกโฉลกกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะพอเริ่มคุยไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมันก็ไปต่อได้ของมันเองนะฮะเหมือนคนรู้จักคุยกันทั่วๆไปเลยครับก็คุยได้เรื่อยๆนะฮะเวลาบัตรยี่สิบห้าใบก็หมดภายในเวลาแป๊บเดียวนะครับแต่ตรงกันข้ามนะครับสำหรับคนที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วเราไปลองจับนะฮะบางทีก็จะแบ่งไปอีกว่าเอ้ยเขาเป็นประเภทชอบฟังหรือว่าชอบโต้ตอบคุยกับอะไรเงี้ยฮะซึ่งก็จะมีผลเหมือนกันนะครับก็จะมีผลไปยังหัวข้อถัดไปนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นผลของความต่างจากการที่เราไปจับมือคนที่เราโอชิหรือไม่ได้โอชินั่นเองนะฮะสาม เตรียมบทพูดให้เต็มหรือเตรียมแค่ครึ่งเดียวอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนใช้วิธีแบบไหนกันบ้างนะฮะระหว่างสมมุติว่าเรามีบัตรจับมือหนึ่งใบนะครับกับเวลาแปดวิเราจะคิด dialogue คำพูดให้พอดีกับเวลาประมาณแปดวิเลยหรือว่าเราจะคิดเปลือกแค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงก็ไปวัดเอาหน้างานนะครับซึ่งสองวิธีนี้ต่างกันยังไงนะครับผมรู้สึกว่าวิธีแรกเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่พูดไม่เก่งงงไหมทำไมคนพูดไม่เก่งถึงต้องเอาแบบให้เต็มแปดวินะฮะอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่าในการที่เราเตรียมมาครบแปดวิมีสิ่งที่อยากจะบอกน้องอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะเราก็ถึงเวลาปุ๊บเราก็พูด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 แล้วก็น้องก็จะเป็นฝ่ายฟังใช่ไหมดังนั้นเวลาส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็นการพูดแค่เฉพาะรับทราบตอนท้ายๆเท่านั้นเองนะครับทำให้คนที่พูดไม่เก่งเนี่ยก็แค่ทำสิ่งที่ตัวเองเตรียมมานะครับ แต่สำหรับอีกวิธีหนึ่งนะครับอย่างเช่นของการเตรียมมาสักครึ่งเดียวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นการคุยในเชิงของประโยคปลายเปิดนะครับอย่างเช่น theater เป็นยังไงบ้างชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงนะครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้น้องได้พูดอธิบายนะครับในการเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าในงานจับมือเนี่ยจริงๆก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปถามน้องอย่างเดียวเสมอไปเนาะการได้ฟังน้องพูดเรื่องต่างๆให้ฟังก็ถือว่าเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ทีนี้มันอาจจะมีซีนที่ว่านะครับบางทีเนี่ยเราก็ปล่อยให้น้องเล่าใช่ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็จะควบคุมไม่ได้นะครับว่าน้องจะเล่ามากเล่าน้อยนะครับหรือว่าน้องจะไปพูดถึงประเด็นไหนนะครับแล้วสมมุติว่าน้องพูดประเด็นต่อไปขึ้นมาปุ๊บเราที่กำลังฟังเนี่ยจะตอบโต้ได้ทันหรือเปล่าหรือว่าคิดไม่ทันหรือคิดทันแต่ว่าพูดออกมาไม่ทันนะครับกลายเป็นอาการ blank ไปอีกนะครับอะไรเงี้ยผมก็เลยแอบคิดเล่นๆนะครับว่าการที่เราเตรียมบทไม่ครบแล้วก็ค่อยไปคุยกันหน้างานเนี่ยมันก็แอบลุ้นเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะครึ่งที่เหลือเนี่ยนะครับจะเป็นการคุยเรื่องอะไรนะครับซึ่งสำหรับโอตะแมนนะครับ การที่ถามแบบปลายเปิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้ตายก้นหีบเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าแบบว่าเราไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรแล้วเนี่ยก็จะใช้วิธีนี้แหละนะครับถามแล้วก็ให้น้องเล่านะฮะถ้ามีเวลาเหลือก็ให้น้องเล่าอีกนะฮะเล่าเรื่อยๆนะฮะพี่จะยืนฟังอย่างเดียวนะครับก็สนุกดีนะครับแล้วคุณล่ะครับจะใช้วิธีไหนกันบ้างนะฮะระหว่างพูดให้เต็มแม็กนะฮะหรือว่ารอฟังน้องเล่าดีกว่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สามนั่นเองนะครับการคิดสคริปต์เตรียมไว้สี่อาการ blank blank ที่มันมาจากคำว่าความว่างเปล่าการว่างเปล่าอะไรเงี้ยฮะเคยเป็นกันไหมครับอยู่ดีๆความคิดในหัวที่เตรียมไว้เนี่ยจู่ๆมันก็หายไปเฉยเลยนะฮะซึ่งอาการ blank เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาได้หลายสาเหตุนะครับอย่างเช่นระหว่างที่เรากำลังต่อคิวนะครับแล้วก็เราก็ใกล้ถึงคิวของเราเรื่อยๆนะฮะแต่ระหว่างนั้นนะครับถ้าเกิดเรามองไปยังทางซ้ายทางขวาเนี่ยก็จะเจอ member น่ารักน่ารักนะครับอุ๊ย อันนั้นน้องมิวสิกน่ารักจังเลยเอ้ยอันนั้นออนใส่ชุดโอ้โหสุดๆอะก็จะเหลไปเหลมานะฮะหันมาอีกทีนึงอ้าวถึงคิวเราแล้วนะฮะกลายเป็นว่าสติหลุดนะครับไม่ได้อยู่กับตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ blank ไปนะฮะหรืออาการ blank เกิดเพราะว่าเตรียมเรื่องมาเยอะมากๆนะครับแต่ก็ตีกันเองนะครับเอ๊ะจะพูดเรื่องนี้ดีหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าจะคุยเรื่องนั้นนะครับหรือว่าจะเอาเรื่องนี้มาคุยต่อนะฮะคิดไปคิดมานะครับคิดจนถึงคิวตัวเองแล้วก็ยังคิดไม่ออกนะฮะสุดท้ายก็คือไม่มีอะไรออกมาจากความคิดนั้นเลยนะก็จะ blank ไปอีกนะครับหรืออ่ะโอเครอบนี้อย่างดีแล้วนะครับเตรียมตัวมาอย่างดีรู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรนะครับซ้อมมาแล้วนะฮะแต่พอไปถึงต่อหน้าน้องเท่านั้นแหละครับอาจจะด้วยรอยยิ้มเอ่ยนะครับคำทักทายเอ่ยหรือว่าท่าทางต่างๆที่ถูกส่งกลับมานะฮะตุ้ม เรียบร้อยนะฮะก็ blank เหมือนกันลืมเหมือนกันนะครับอย่างโอตาแมนนะครับที่ไปจับมาเมื่อวันที่สามสี่ตุลานะครับก็มีอาการนี้เหมือนกันนะครับจากการที่ไปจับน้องขมิ้นนะฮะแต่ว่าอาการ blank ของผมเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากไอ้ที่ยกตัวอย่างมานะครับอาการ blank ของผมเนี่ยเกิดจากการที่ไปจับหลายคนต่อเนื่องเกินไปหน่อยนะครับแล้วติดกันเกินไปหน่อยนะฮะทำให้ยังไม่ทันคิดเรื่องที่จะคุยเลยนะครับก็พาตัวเองเดินเข้าเลนไปแล้วนะฮะคืออารมณ์แบบไม่มีเรื่องจะคุยอ่ะแต่ก็ยังเดินเข้าไปอ่ะแบบเดินแบบโดนสะกดจิตอ่ะแล้วก็ไปคุยกับน้องขมิ้นครับก็บอกว่าอ่าสวัสดีครับพี่มาหาน้องครั้งแรกนะมาให้กำลังใจ แล้วก็แค่นั้นเลยนะครับแล้วเหมือนน้องขมิ้นก็รอแบบเอ้พี่มันจะพูดอะไรต่อเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบว่า เตรียมมาแค่นี้แบบเตรียมมาแค่นี้จริงๆนะครับแล้วก็ค่อยๆถอยทีละนิดทีละนิดเพราะว่าแบบก็คือกะเวลาว่าแปดวิอาจจะใกล้ครบแล้วอะไรเงี้ยจนมันคงจะเงียบนานไปมั้งครับน้องขมิ้นเขาก็เลยแบบสะดุ้งขึ้นมาแบบเอ้ยพี่จู่ๆหนูก็ blank อ่ะขอโทษอะไรเงี้ยคือน้องรู้สึกไปแล้วว่าแบบเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วที่ blank กันเป็นเพราะน้องหรือเปล่าไม่ชวนคุยหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยบอกน้องว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือจริงๆคนที่ blank คือเราเองนะฮะก็กลายเป็นซีนที่ขมิ้นต้องมาขอโทษอีกนะครับก็น่ารักดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าการที่น้องขอโทษอย่างเงี้ยคือน้องเสียดายเวลาแทนเราไงที่แบบว่าเอ้ยทำไมมันจะคุยกันแต่ก็ไม่ได้คุยเงียบกันทั้งคู่อะไรเงี้ยเออก็ถือว่า <laughs> เป็นการ blank ที่แบบได้เห็นความเอาใจใส่ของน้องขมิ้นไปนะฮะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะฮะจะเดินสายจับมือต่อเนื่องนะครับเข้าเลนนั้นออกเลนนี้นะฮะยังไงก็เว้นระยะสักนิดนึงนะครับคิดเรื่องคุยก่อนก่อนจะเข้าไปนะฮะอันนี้เหมือนบอกตัวเองไงก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แล้วคุณล่ะครับเคยมีจังหวะ blank แบบฮาๆบ้างไหมฮะคอมเมนต์เล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับอยากรู้มากเลยห้า ครั้งแรกสองใบบัตรจับมือหนึ่งใบแปดวิจะว่าช้าก็ช้าจะว่าเร็วก็เร็วนะครับแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ของการมาจับครั้งแรกเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเร็วขึ้นมาอีก หนึ่งจุดห้า เท่ายังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าอย่างตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ บี เอ็น เค ก็ได้มีการปรับตัวนะฮะว่าในการจับมือเนี่ยแล้วเราอยากจะจับมากกว่าหนึ่งใบนะครับเราไม่จำเป็นต้องรอถึงรอบพิเศษตอนเย็นก็ได้นะครับเพราะอย่างตอนนี้เนี่ยก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าการรวมบัตรได้ไม่เกินห้าใบนะฮะซึ่งก็จะเป็นตารางในรูปของเลนสีเขียวและสีเหลืองนะครับที่เป็นตัวส่งสัญญาณบอกว่าในรอบนี้เนี่ยสามารถใช้รวมบัตรไม่เกินห้าใบได้นะฮะมันก็เลยทำให้ผมค้นพบว่าเอ้ยจริงๆแล้วบางทีเนี่ยนะครับการได้ไปลองจับน้องๆที่เราไม่เคยจับมาก่อนเนี่ยบางทีหนึ่งใบอาจจะเป็นอะไรที่เร็วเกินไปนะครับผมเลยรู้สึกว่าสองใบเนี่ยค่อนข้างกำลังดีมากๆเลยนะฮะเพราะอย่างบางคนนะครับที่ผมไปจับครั้งแรกในงานนี้อย่างเช่นน้องมินมินกับพาขวัญเนี่ยฮะผมก็ใช้สองใบในการไปจับครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็มีความรู้สึกว่าเรามีเวลามากขึ้นนะครับความโลภก็จะน้อยลงนะฮะแล้วก็มีมีการใช้เวลามากขึ้นในการค่อยๆคุยในค่อยๆถามไม่ต้องรีบร้อนนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจบออกมาเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์กว่านะครับส่วนตัวผมก็เลยเป็นข้อสรุปในรูปแบบของที่ผมไปจับมาเองนะครับรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลองไปจับ member ที่คุณไม่เคยจับครั้งแรกเนี่ยอาจจะแนะนำให้เริ่มต้นที่การรวมบัตรสองใบนะครับแล้วก็ไปจับดูนะฮะหรือว่าใครรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆสองใบก็ยังน้อยไปสามใบสี่ใบยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเป็นคุณนะฮะจะไปจับ member ครั้งแรกเนี่ยคิดว่ากี่ใบดีหก moment ไม่คาดคิดการที่เราจะไปจับมือ member นะครับที่เราเคยจับแล้วเนี่ยหรือว่าไปจับซ้ำเนี่ยแล้วน้องๆเขาจะเริ่มคุ้นหน้ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังไปจับไม่เท่าไหร่เนี่ยแต่น้อง member เขาเริ่มมี reaction ในการที่เรากลับไปหาแล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่ว้าวดีมากเลยนะครับอย่างเช่นที่ผมนะครับโอตาแมนได้ไปจับน้องไข่มุกมานะครับเรื่องนี้เนี่ยผมได้เขียนเล่าไว้ในเพจเป็นมหากาพย์ยาวเลยนะครับไปตามอ่านกันได้นะครับต้องบอกว่ามี detail ค่อนข้างเยอะนะฮะแต่คือให้สรุปภาพรวมประมาณว่านะครับคือของไข่มุกเนี่ยมันเป็นกรณีที่ อ่ะถ้าเกิดว่าสมมติไม่นับตาหวานใช่ไหมตาหวานเนี่ยผมไปจับบ่อยอยู่แล้วนะครับสมมติว่าถ้าเกิดว่าไปจับใบแรกของวันนั้นของงานวันแรกเงี้ยแค่เดินเข้าไปน้องก็แบบเรียกโอตะแมนโดยอัตโนมัติอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นการทักก่อนโดยอัตโนมัติไปเลยแต่ในงานนี้นะครับนอกจากตาหวานก็มีคุณไข่นี่แหละครับที่ที่เป็น member ที่บุกจู่โจมผมก่อนในงานจับมือนะฮะซึ่งวิธีการจู่โจมของคุณไข่นะครับน้องบอกว่าเฮ้ยพี่หน้าคุ้นยังเลยอ่ะเหมือนคนที่เคยเห็นใน YouTube ที่ทำ vlog ทำอะไรสักอย่างอ่ะดีน vlog อะไรนั่นอ่ะแล้วผมก็งงอยู่นะฮะเดี๋ยวอะไรครับคุณไข่เดี๋ยวใจเย็นๆนะแล้วคุณไข่ก็บอกว่าดีน vlog ไงที่ทำการทดลองแปลกๆอ่ะอ๋อไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย ไม่ไม่ใช่คุณไข่อ๋อหรือว่าที่ไปทำใน TikTok หรือเปล่าที่เต้น TikTok อ่ะที่เป็นดาว TikTok คนติดตามเยอะๆคุณไข่ใจเย็น calm down bro calm down man calm down girl อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็บัตรใบแรกครับเป็นการเข้าไปคุยที่แบบว่าอยู่ๆก็โดนทักแล้วก็เป็นการโดนทักที่ไม่มีเวลาแม้แต่จะปฏิเสธกว่าจะปฏิเสธเสร็จก็หมดเวลาค่ะ อะไรกันครับเนี่ยก็หลังจากใบแรกนั้นนะครับที่โดนคุณไข่จู่โจมก่อนนะก็บอกได้เลยว่ายาวครับยาวมีใบที่สองใบที่สามใบที่สี่นะฮะซึ่งไอใบสอง สาม สี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับการที่โดนคุณไข่แย่งพูดอีกแล้วนะฮะเนี่ยเหมือนจริงๆเหมือนไปดูไปดูถามเพื่อนที่ถามเพื่อนถามเพื่อนหรือยังว่าเขาบอกว่าเหมือนไหมอะไรเนี่ยโหแล้วก็เรียบร้อยไม่ได้คุยอะไรเลยนะฮะแต่มันก็กลายเป็นความสนุกดีนะครับมันกลายเป็นความสนุกที่ไม่คาดคิดว่าแบบว่าจู่ๆจะโดน member ลุกเข้ามาอย่างนี้นะครับจนสุดท้ายก็มีรอบพิเศษแล้วผมก็ไปจับไข่มุกรอบพิเศษด้วยนะฮะซึ่งเหมือนพอมาได้ รื้อฟื้นแล้วนะครับว่าสิ่งที่คุณไข่ทักว่าเราไปเหมือนใครเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นช่อง YouTube ที่ชื่อว่าดีนบล็อกนะครับที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ทำการทดลองต่างๆนานานะฮะตามฝรั่งที่เขาบอกว่าเรื่องจริงอะไรเงี้ย
ไปดูคลิปใหม่มา ผมไปดูคลิปมาทุกคน ไปดูคลิปมาทุกคน ไปดูคลิปใหม่มา เหมือนควันจะออกทุกคน
ไม่มีวี่แววเลย
หนึ่งมา
ใช่เหรอผมผมเหมือนไหม ทุกคนคิดว่าผมเหมือนไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วผมจะเป็นเขาแต่ว่าผมไม่รู้ตัวเออว่ะมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก
มีความเป็นไปได้มากสูงในทฤษฎีทุกคน มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากทุกคน มีความเป็นไปได้มากทุกคน มันมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
หรือว่าจริงๆแล้วนะครับในการไปจับเมมคนอื่นแล้วคามิจับไม่ได้เนี่ยถือว่ามีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากเลยนะฮะไม่ใช่ละนะฮะคือสำหรับสิ่งที่ผมจะบอกในเคสของคุณไข่นี่นะครับคือมันไม่ใช่เรื่องของการที่คุณไข่ทักผมในชื่อของโอตาแมนด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าในการที่เราไปจับ member หลายๆคนนะครับมันก็เลยเกิดสิ่งที่เป็นความน่าจะเป็นนะครับที่เราจะเกิดเหตุการณ์แปลกๆที่เราไม่คาดคิดแบบเนี้ยเกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็กลายเป็น moment ในการเข้าไปจับมือที่สนุกเปกแบบไปเลยนะครับดังนั้นใครจะไปรู้นะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณลองไปจับ member หลายๆคนนะคุณอาจจะมาสะดุดกับบางคนที่แบบคุณไม่คาดคิดมาก่อนแบบผมก็ได้นะฮะยังไงก็ไปลองจับดูแล้วกันนะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมากฮะ เจ็ด เสน่ห์ของเลนขนาดกลางและสั้น ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในบรรยากาศของงานจับมือเนี่ยนะครับมันก็มีหลายเลนนะครับมันก็จะมีทั้งเลนที่คนเยอะคนน้อยแตกต่างกันไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะทีนี้ประเด็นที่ผมกำลังจะนำเสนอเนี่ยว่าทำไมการได้ไปลองจับ member คนอื่นๆนะครับหรือว่าไปจับ member ที่แถวงานจับมือยังไม่สั้นไม่ยาวเกินไปเนี่ยจึงมีความน่าสนใจนะฮะเพราะว่าเราหากมองเรื่องนี้ไปในมุมมองของเศรษฐศาสตร์นะครับอย่างกรณีที่เลนจับมือเนี่ยมีแถวที่ยาวมากๆนะฮะซึ่งในการทำงานนะครับก็จะเปรียบเหมือนตัว member ที่ทำงานนะครับ member ก็จะเป็น labor หรือว่าแรงงานมนุษย์นะฮะซึ่งการทำงานของมนุษย์นะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า law of diminishing return นะครับหรือว่าการลดน้อยถอยลงนั่นเองนะฮะหรือพูดได้เป็นภาษาเข้าใจง่ายนะครับก็คือประมาณว่าคนนะครับพอทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกๆประสิทธิภาพมันก็จะดีนะฮะจากการใส่ input เข้าไปแล้วก็ output ออกมานะฮะแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆนะครับ output หรือว่าผลลัพธ์เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มขึ้นแบบลดน้อยถอยลงนะฮะหรือพูดง่ายๆก็คืออาจจะมีความเหนื่อยบ้างความเพลียบ้างนะฮะจากการเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งในขณะเดียวกันนะครับถ้าเทียบกับในเลนที่ขนาดสั้นกว่าหรือว่าเล็กกว่านะฮะแถว member ที่เลนสั้นก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้เกิดการลดน้อยถอยลงนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกันโดยขนาดแล้วเนี่ยถือว่าจะเกิดน้อยกว่านั่นเองนะครับก็เลยเป็นคำอธิบายว่าทำไมนะครับในการที่เราไปจับมือ member ที่แถวไม่ยาวมากอย่างเงี้ยครับน้องก็ยัง fresh กันอยู่นะยังสดใสยังมีโอกาสได้รับพลังบวกอย่างเต็มที่ได้มากกว่านะครับแต่ทั้งนี้นะครับสิ่งนี้ก็ไม่ใช่เป็นการบอกว่าคนไหนจับดีไม่ดีเนาะเพราะว่ามันยังมีเรื่องของ character ของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับซึ่งความแตกต่างในเรื่องอันนี้เนี่ยมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้อยู่แล้วนะฮะมันก็เลยเป็นปัจจัยที่ไม่สามารถมาเทียบเคียงข้ามกันได้นั่นเองนะฮะเพียงแต่ว่าอันนี้โอตะแมนก็เลยลองเสนอแนวคิดที่เป็นคำอธิบายในเรื่องนี้ดูนะครับก็จะเป็นเกร็ดความรู้ไปนะฮะและสำหรับแนวข้อสอบของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมจดกันด้วยนะเดี๋ยวจะออกสอบนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ็ดเรื่องในมุมมองของโอตะแมนนะครับจากการที่ได้ไปลองจับมือ member หลายๆคนนะครับ member ที่ไม่เคยจับมาก่อนนะฮะแล้วก็เอามาเรียบเรียงประสบการณ์ในแต่ละรูปแบบนั่นเองนะฮะทีนี้ก็จะถึงเรื่องที่หลายๆคนอาจจะอยากดูนะครับ recap สั้นๆนะครับว่าแต่ละคนที่ผมไปหานะครับผมไปพูดคุยอะไรกับเขาบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะฮะอย่างน้องมินมินนะครับผมอยากเข้าไปจับนะครับเพราะว่าอยากไปชื่นชมความเก่งของน้องนะครับเพราะว่าน้องเพิ่งผ่านการสูญเสียก็คือคุณพ่อมานะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสังเกตดีนะครับในโซเชียลเนี่ยถึงน้องมินมินจะเจอเรื่องหนักในชีวิตนะครับแต่น้องก็ยังพยายามรักษาการเคลื่อนไหวในโซเชียลนะฮะเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่าเขายังอยู่แล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาไม่อยากให้แฟนคลับเป็นห่วงนะครับผมรู้สึกว่าการทำแบบนี้ของมินมินเป็นอะไรที่แสดงออกถึงความใส่ใจแฟนคลับมากๆแล้วก็แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆนะครับผมก็เลยอยากจะเข้าไปหาน้องแล้วบอกว่าเก่งมากๆเลยกับสิ่งที่น้องได้พยายามมานะครับแล้วก็สิ่งที่น้องทำเนี่ยพี่เห็นนะว่าแบบว่ามันหมายความว่าอะไรมันสื่อความหมายยังไงได้บ้างกับสิ่งที่น้องได้ทำอะไรเงี้ยนะครับนี่ก็จะเป็นมินมินคนต่อมาก็จะเป็นพาขวัญนะครับผมก็จะเข้าไปจับมือน้องแล้วก็บอกว่าเออพาขวัญเนี่ยจริงๆเป็นคนที่พี่แอบไปส่องไลฟ์บ่อยมากเลยนะไลฟ์สนุกมากอย่างตอนเชิดใส่ครับก็คือเป็นซีนที่น้องเป็นตัวของตัวเองมากนะครับแล้วผมก็ชอบมากจนไปตัดคลิปมาลงเพจเลยแล้วก็บอกน้องว่าอย่างเงี้ยพี่เนี่ยทำเพจใช่ไหมพี่ก็เอาซีนนั้นไปลงเพจหลายๆคนชอบกันมากอะไรอย่างนี้
เห็นมา
โอ้ขอบใจนะ
บอกแล้วว่ามาลูโกะชัดใส่ ชัดใส่ เห็นไหมบอกแล้วต้นฉบับมาไงก๊อปก๊อปมาอย่างนั้น
พาขวัญก็ถามว่าเพจชื่ออะไรโอตะแมนอะไรเงี้ยอ๋อโอตะแมนหรออะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแล้วบอกน้องว่าเดี๋ยวจะคอยติดตามไลฟ์อีกเรื่อยๆนะอะไรอย่างงี้น่ารักดีต่อไปก็น้องจ๋านะครับน้องจ๋าก็เข้าไปสวัสดีทักทายอยากแวะเข้าไปหาเฉยๆนะฮะจริงๆของน้องจ๋านี้ก็เป็นเคสที่คล้ายๆขมิ้นนะครับคือจู่ๆผมก็เดินเข้าไปแล้วก็ไม่ทันได้เตรียมเรื่องอะไรนะครับก็แอบมีจังหวะที่แบบต่างคนต่างเงียบกันนิดหน่อยเหมือนกันนะฮะแต่ก็ถือว่าไปหาความสดใสไปหาความน่ารักของน้องนะครับแวะไปหาน้องต่อไปก็เป็นปันนะครับเป็นปันก็ไปชวนคุยเรื่องผลจังเก้นเป็นยังไงบ้างกับการที่แบบว่าออกคอแล้วแบบมาได้ไกลขนาดนี้ไม่คาดคิดเลยอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาไกลขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็ชมน้องว่าเอ้ยตอนดวลกับตาหวานนี่คือสนุกมากเลยนะไม่ได้ไม่ไม่ไม่คาดคิดเลยว่าจะเสมอกันตั้งขนาดนั้นอะไรอย่างงี้น้องก็บอกว่าลุ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คุยจิปาถะแต่ว่าเหมือนปันก็อาจจะแอบจะดูเพลียๆนิดๆเหมือนน้องเหนื่อยๆไม่ค่อยสบายนิดหน่อยนะครับเท่าที่เท่าที่ผมได้ยินมานะน้องขมิ้นนะครับก็จะเล่าไปแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็น้องแบมบูนะครับไปคุยว่าเอ่อชอบเวลาน้อง reaction หนังหรือว่าซีรีส์นะครับดูอินดี้นะครับโดนตกตั้งแต่ตอนนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอติดตาม reaction ซีรีส์เรื่องใหม่ๆนะอะไรเงี้ยนะครับก็ไปไปหาน้องแบมบูมานะฮะและก็ในโซนของ member ที่ผมเคยจับแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้กลับไปหาอีกก็จะมีน้องไมค์นะครับก็เป็นการไปจับแบบ ยินดีที่น้องกลับมาในในงานครั้งนี้นะฮะกลับมาร่วมงานเหมือนเดิมแล้วนะฮะแล้วก็ปูเป้นะครับไปจับแทนเพื่อนนะครับผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่คามิปูเป้นะฮะแต่เขาไม่ได้มาก็เลยไปจับแทนนะครับแล้วก็บอกว่าเอออยากฝากบอกอะไรเพื่อนผมไหมอะไรเงี้ยก็ว่าไปนะฮะแล้วก็มีโมบายนะครับที่ผมมาพาเพื่อนรุ่นน้องคนหนึ่งนะครับมางาน บี เอ็น เค ครั้งแรกนะครับก็ไม่รู้จะพาไปจับใครดีก็เลยเลือกน้องโมบายนะฮะก็เลยลากเพื่อนคนนั้นไปด้วยนะครับแล้วก็บอกน้องโมบายว่าเฮ้ยฝากป้ายยาเพื่อนพี่ด้วยฝากชวนเขาคุยด้วยเพราะเขาเพิ่งมางานครั้งแรกอะไรอย่างนี้นะครับก็น่ารักดีก็ให้น้องโมบายคุยกับรุ่นน้องของผมไปนะฮะของตาหวานก็ตามนั้นเลยครับเป็นการพูดคุยจิปาถะทั่วไปเลยนะฮะอัปเดตชีวิตเรื่อยเปื่อยนะครับคุยเพลินๆนะฮะแล้วก็นอกจากนี้นะครับในงานนี้นะครับผมก็ได้มีการไปถ่ายคลิปกับเพชรภูด้วยนะฮะการทายคามิภาคสองนะครับส่วนจะมีความพิเศษยังไงนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะฮะทางช่องเพชรภูหรือว่าเพจเพชรภูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ารายการใกล้เสร็จนะครับเดี๋ยวน่าจะมีการประกาศแจ้งในเพจอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับการไปถ่ายคลิปร่วมกับเพชรภูนะฮะซึ่งถือว่าเป็นภาคต่อที่เราถ่ายกันไว้นะฮะจะสนุกแค่ไหนนะครับจะมันแค่ไหนจะฮาแค่ไหนก็รอติดตามพร้อมกันนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของบัตรจับมือประมาณเกือบหกสิบใบของโอตะแมนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สนุกประทับใจดีมากนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายผมในงานนะครับจริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดใครเจอผมนะฮะสามารถเดินเข้ามาคุยได้เลยนะครับผมก็จะพยายามทำตัวให้พร้อมคุยกับทุกคนนะฮะเหมือนกับว่ารู้จักกันมาก่อนนะครับไม่ต้องซีเรียสนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับคุยได้นะครับคุยได้หมดเลยนะครับแค่คุณเข้ามาทักเท่านั้นเองนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาทักแล้วก็ยินดีที่ได้คุยด้วยนะครับหวังว่าจะมีโอกาสเจอกันอีกในงานต่อๆไปนะฮะแล้วก็ขอบคุณหลายๆคนนะครับที่อ่าไม่ได้มางานจับมือนะครับแต่ว่าก็ส่งบัตรจับมือมาให้ผมแล้วมาใช้นะฮะก็มีการนำไปใช้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับแล้วมีบัตรจับคุณโบ้นะครับสปิริตทอยหรือว่าสปิริตไอดอลนะอีกสิบใบด้วยนะครับก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้นะครับก็จะประมาณนี้ละมั้งครับแล้วก็เดี๋ยวคิดว่านะครับงานต่อไปเนี่ยงานจับมือวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ งานที่จะมี ซี จี เอ็ม มาร่วมด้วยนะฮะ โอตะแมนไปแน่นอนนะครับ น่าจะไปจับมือตาหวานเลยครับ อืม ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ คิดว่ามันก็คงจะมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีนะฮะ อ่ะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกัน ดูคลิปนี้จบแล้ว คิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย